จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับ HENG882 ครับ ไม่เตือนแล้วนะ เตือนทุกวันไม่ต้องเล่นตามนะลูก คนเล่นอยู่ก็เล่นที่ที่มันโชว์แตกและถอนได้นะคะ และอย่างที่บอกแม่สิงสู่อยู่HENG882เพราะมันไม่เคยมีปัญหากับแม่ ถอนได้หมดครบทุกสิ่งอัน everything แต่อยู่ที่ว่า จะเอาหรือเปล่าไง เอ๊ะอีแม่มดอยู่ไหนมา เมื่อวานแม่มดน่ารักมากเลยนะ วันนี้ไม่รู้ยังไงอยู่กับเจมส์ซาเวียคอนเกวส อัญมณีผู้พิชิตยึดครองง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 อง มีคะแนนเข้ามา 5,000 ปั่น 50 ไปเลยจ้ะเพราะเมื่อวานมันแตกดีมาก สุดพลังอ่ะ คนอยู่ในกลุ่มรู้เลยว่า นะ ดิฉันก็เป็นหนึ่งในตองอู แต่วันนี้ยังไงไม่รู้นะ เมื่อเย็นวานนี้โอ้โหกูเอาสุดสวิงลิงโก้อะ สุดสวิงเลยอะ ด้วยเกมเดียวนี่ เดินสายเลย หน่วยหน้ากินนารีบิดกี โอระ เอา เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว บลอดแทร่แต่ทรงยังดีอยู่นะ เพราะถ้ามันจะแดกนะมันจะกดหายกดหายมันจะแบบ อย่างเงี้ย เฮ้ย เอามา เฮ้ยได้ทรงอย่างนี้ได้ถ้าอยู่อาการนี้ถือว่าได้ ยังถูกบ้างยังคืนมั่งยังแบบ นะ สัมพันธ์ซันเดอร์เดทโกลเด้นโก มันล่วงสัมพันธ์แบบนี้อยู่ได้นะคะ เห็นไหมมันยังถูกบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าทุกเกมแหละ ถ้ากดหายกดหายก็อยู่ไม่ได้หรอก จะเติมมาสู้มันไหวยังไงล่ะใช่ไหม ถ้ามันกดหายกดหายนั่น อยู่กับเจมส์ซาเวียคอนเควสอีแม่โมตาเดียวนะฮะกับHENG882จ้า ชัวร์นะชัวร์แน่แต่มึงเอาเปล่าต้องเอานะลูก เดี๋ยวมันแดกนะคะ ยังไงเอ่ย มันถูกบ้างน่ะมันยังโอเคอยู่ อุ้ยอีเขียวอีเหี้ย ไม่น่าชมมันมันแดกอยู่ ขาดทุนอยู่600แต่กด50ขาด600นี่ไม่เยอะ ยังพอได้ รอฟ้ารอฝนเป็นนาแรงอยู่ ฟาดมาไหมล่ะ เมื่อวานเบส30จ่าย 18,000นะจ๊ะหนู นางโลดเกมหานี่น่ะ ยามมันจะให้นะมันไม่ยากสาหรอก เกมน่ะ แต่ยามมันไม่ให้นี่โอ้โหอย่างกับสนามแม่เหล็ก ก้าวขาไม่ออกเลยอีห่า เดี๋ยวนะคะ ไม่น่าชมน่ะ เมื่อกี้มันแบบ ทำทรงดีล่อหลอกสินะ ตอนนี้คือเฮี้ยนะ เมื่อกี้มันคล่องมากเลยนะ ทำไมคิดนานจังคะ มีเขย่ามีคิด เอาคิด คิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่ เอายังไง เอาอยู่ดีๆมันคิดไปเฉยๆเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วพอมันเริ่มคิดปั๊บมันแดก อย่านะคะอย่านะคะ ตุ๊ดหัวร้อนแล้วไม่เหมือนชาวบ้านนะคะวิ่งไปเยี่ยวรถเสาไฟฟ้านะคะ แจ็คครับ แล้วแหม่มครับ ฟาดบัวมาดูเป็นอย่างนั่นสแคตเมตแตดแหมสองตัว เอาสองตัวเลยทีเดียวไม่เอาทีละตัว ฟาดมาเลยอีกตัวหนึ่ง แต่แดดแต่แดดจบไอ้ลงเว้ย เอางงเด้ แทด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 ฟรีเกมลงที่เบส70ครับกินทุนไป 1,300ในตอนนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นๆมีได้มีเสียนะคะแม่เตือนแล้ว ฟังแม่บ้างไม่ฟังก็แล้วแต่สตังค์มึงนะ เพียงแต่ว่า แม่จะเตือนสติว่า เวลาเล่นเจ๊งโดนแดกเนี่ยไม่มีใครสงสารนะลูกเป็นแต่คนซ้ำเติมนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นต้องฉลาดนะลูก เราได้แล้วเราเอาแล้วเราแบบ เงียบปิดน่ะ กินให้อิ่มนอนให้อุ่น ตะไบเล็บสวยๆดูซีรีส์เพลินๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ free game bet 70นี่มึงจะไม่ให้กูเหรอขาดทุนอยู่ 1,300นี่อย่างน้อยให้คืนทุนมาก่อนอีเหี้ย จังไรไฟไหม้หมอยแดงโล่ อี600จะคืนทุนเปล่า มาพอให้นั่น ยังไง bet 70นะเว้ยเฮ้ย สู เดี๋ยวนะ70นี่เข้า free game มา 1,300จะไม่คืนติงดิ กลับมาอยู่ในจุดโคมทุนชาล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 าชาลาลาลาเพลงไม่เป็นมงคลเลยอีเหี้ย4 ครั้งครับกับคูณ8ตัว เฮ้ยมึงไม่คิดจะถูกบ้างเหรอ ไม่คิดจะถูกบ้างเหรอ คนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว จ้า จ้า มันก็ไม่เขียวให้กูหรอกจ้า ห่ามึง แล้วก็ให้ 1,300จริงๆอย่างว่า แล้วคืนทุนแบบนี้แล้วจะทำยังไงเนี่ย ไต่ขึ้นไปใหม่นะฮะ กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนบุกขึ้นไปใหม่ อะไรเอ่ย อะไรก่อน คิดว่าคนสวยอารมณ์ดีไหมพูด ไอ้ อย่าฮู้เฮียอะไรล่ะ อย่าฮู้อะไรล่ะ แต่เมื่อกี้มันก็ไม่น่าลงนะมันก็ลงมาให้นะ ลงมาแล้วไม่ประทับใจโกเลยอะไรเอ่ยงง70แตกสัก 20,000กูก็ไปแล้วเฮ้ยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเลย บอกให้ จัก โอ้โห เปลี่ยนซะ เอากดหายกดหายเฮ้ย ไม่เอาดีสุดคือคืนทุนนะอย่างน้อยมีกำไรสัก 2,000 ก็จะไป ให้เราไม่ได้หรือคะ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 10ยาฮูแล้วจบปิ๊งไหม ยาฮูฮี ปาปิกูทำไม ยังไง เฮ้ยสู เหนื่อยจัง กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนชาลาลา ยาฮูฮิ ฮิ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  ถอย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  ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนดันกันไปใหม่ ปั้น โฮระ เอาเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดหายกดหายแล้วเฮ้ยอะไรเอ่ย ดีสุดตอนนี้ตัวเลขที่ดีสุดคือกำไร500ไม่ได้ไม่ได้ ยังไปไม่พ้นปากซอยแต่ที่จริงแล้ว ไม่โดนแดกดีสุดนะ เงียบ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 เขาหรอ โฮระโฮระโฮระเงียบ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  เอายังไงเฮ้ย ไม่ใช่คนอารมณ์ดีนะเว้ย <sighs> ยังไงนี่ แล้วเปลี่ยน แจ็คแถวหนึ่งไหมล่ะก็ไม่ แจ็คแถวหนึ่งไหมล่ะก็ไม่ แจ็คแถวหนึ่งไหมล่ะ มาแล้วทำอะไรได้นี่มาเอาป่านนี้น่ะ เปลี่ยนปุ๊บแล้วหยุดปั๊บคืออะไรเอ่ย มีวายปั๊บแล้วยังไงก็ไม่มีประโยชน์ไงห่ามึง โอ้ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้ยยังไงโว้ย เออ เอาเลยเอาเลยอ่ะ เอาเลยเอา ไม่เป็นคิงหรอกนั่นปะไร โอ้ยหน้าถูกไปตาย สักชุดไปคืนทุนไปจริงๆสัญญาเอา ไม่เขียวหรอก <sighs> นาทีชีวิตนาทีวิกฤตโค้งสุดท้าย เอายังไงเฮ้ย กูไล่ล่าปานนี้ก็ เงียบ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  แดง3ตัวเลยไหมล่ะ นอกฟรีนี่ตัวคูณก็ไม่มีกระถูกให้มันแบบสารบึมหึมหึมมันจะเป็นอะไร โอ้ย กูไปลุ้นหวยดีกว่า แต่ไม่ฝันเลยนะแล้วโดนแดกมา7 งวดติดแล้ว พลีชีพ นี่แน่ ไอ้ สู้กันนะ แค่นั้นแหละ ไปลุ้นหวยดีกว่าหงุดหงิด ไปหาตัวแทงดีกว่าหามึง